สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการของผมอีกครั้งนะ จริงๆผมไม่ได้มีแผนจะทำเรื่องนี้หรอกนะ แต่ว่าบังเอิญเมื่อวันก่อนอะคนใน Discord เขาคุยกันเรื่อง CV ไง แล้วก็แบบมันมีบางเรื่องอะที่แบบว่าบางคนเขาไม่รู้อะไรเงี้ย ผมก็เลยเออวะ ถ้าเราเอาเรื่องที่แบบ เรารู้แต่ว่าคนอื่นจะไม่รู้มาบอกต่อกันเนี่ยมันอาจจะดีกว่าหรือเปล่าอะไรเงี้ยผมก็เลยทำคลิปนี้ขึ้นมานะ เรื่องแรกนะครับ มันจะเกี่ยวข้องกับการยืนตำแหน่งของเรือที่เป็น CV กับลำดับการปล่อย Air Strike นะครับคือเรือบรรทุกเครื่องบินบางลำอ่ะมันโหลด Air Strike เสร็จหลังสุดอ่ะมันใช้เวลานานสุดแต่ว่ามันไม่ได้ปล่อย Air Strike ลำสุดท้ายเสมอไปนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะปล่อย auto ก็ตามนะ คือถ้าเล่นมืออ่ะบางทีมันน่าจะเข้าล็อกพวกนี้แหละแต่ว่าถ้าปล่อย auto อ่ะส่วนใหญ่ลำที่โหลดเสร็จก่อนอ่ะมันจะได้ปล่อยก่อนแต่ว่ามันก็มีกรณีที่ลำที่โหลดเสร็จที่หลังอ่ะได้ปล่อยก่อนเหมือนกัน ซึ่งสาเหตุมันก็เกิดจากตำแหน่งยืนนะครับคือตำแหน่งยืนของเรือกองหลังอ่ะมันจะมีความสำคัญของแต่ละตำแหน่งไม่เท่ากัน ใน patch เก่าอ่ะ ผมเคยทำการทดลองมาแล้วครั้งหนึ่งแล้วผมก็ได้ผลลัพธ์มาว่าลำกลางอ่ะมันจะต้องปล่อยเครื่องบินก่อนตามด้วยลำบนแล้วก็ลำล่างมันเป็นผลลัพธ์ที่ผมเคยทดลองใน patch เก่านะครับซึ่ง patch ล่าสุดเนี่ยผมได้มาทำการทดลองใหม่นะปรากฏว่ามันไม่ตรงแล้วนะมันมีการเปลี่ยนแปลงใหม่เป็นการปล่อยเครื่องบินจากลำกลางลำล่างแล้วค่อยลำบน คือถ้าแค่พูดลอยๆอ่ะมันก็คงไม่มีใครเชื่อใช่ป่ะคุณดูจากเวลาโหลดนี่ก็ได้นี่คือเวลาโหลดเครื่องบินที่ผมเซตไว้ให้เรือทั้งหมดสามลำนะครับโดย Formidable จะเป็นคนที่โหลดเครื่องบินเสร็จคนสุดท้ายตลอดนะ ส่วนชินาโนะกับ Ark Royal อ่ะมีเวลาการโหลดเครื่องบินที่ใกล้เคียงกันมากไม่รู้เหมือนกันว่าใครโหลดเสร็จก่อน ถ้าตามหลักความเป็นจริงอ่ะจะต้องเป็นชินาโนะหรือ Ark Royal อ่ะปล่อยเครื่องบินก่อนแล้วตามด้วย Formidable ถูกไหมแต่ว่านี่คือผลลัพธ์ที่ผมได้นะ เนี่ย Formidable จะปล่อยเครื่องบินก่อนเป็นคนแรกตามด้วยชินาโนะแล้วก็ Ark Royal นะครับ ซึ่งหลังจากเนี้ยผมก็ได้ลองสลับตำแหน่งดูนะ Formidable ก็ยังคงปล่อยก่อนตามด้วย Ark Royal แล้วก็ชินาโนะนะครับ โดยมันจะมีลักษณะเป็นกลางล่างแล้วก็บน ทีนี้ผมลองสลับตำแหน่งเรือธงดูบ้าง มันก็ยังคงปล่อยเป็น pattern เดิมนะครับก็คือกลางล่างแล้วก็ตามด้วยบน แล้วถ้าผมลองสลับ Formidable กับ Ark Royal ล่ะ มันก็จะยังคงเป็นกลางล่างแล้วก็ตามด้วยบนนะครับ คือเทคนิคเนี่ยเราสามารถเอามาประยุกต์ใช้กับทีมเรือที่มันมีเวลาโหลดใกล้เคียงกันได้แต่ว่าเราต้องการให้ลำที่มันโหลดเสร็จเร็วกว่านิดนึงอ่ะมันออก Air Strike ที่หลังนะ ก็คือจับไปอยู่บนซึ่งมันจะเป็นตำแหน่งท้ายสุดที่จะปล่อย Air Strike นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคือขึ้นอยู่กับเวลาโหลดของแต่ละลำด้วยเพราะว่าถ้าหากว่ามันโหลดเสร็จห่างกันเกินไป trick นี้ก็ไม่สามารถใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ในการทำทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแบบหายากด้วยเหมือนกัน Formidable โหลดเครื่องบินช้าสุดตลอดนะครับแต่ว่าได้ปล่อยก่อน อันนี้มันเป็นสิ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้เหมือนกัน มันเกิดจากความคลาดเคลื่อนของตัวจับเวลาในเกมนะครับ เรื่องต่อมานะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินที่มีค่า reload เท่ากันนะครับ ใส่ของเหมือนกัน ทำไมเวลาในการปล่อยเครื่องบินถึงไม่เท่ากัน คือเคสเนี่ยถ้าจะให้อธิบายง่ายสุดก็คงต้องอธิบายกับชินาโนะนะครับ แล้วก็ฮาคุริวสองลำนี้ เพราะว่าชินาโนะกับฮาคุริวอะจะมีเครื่องบินทั้งหมด เก้า ลำเท่ากัน แล้วก็มี status ค่า reload เท่ากันนะครับ โดยสิ่งที่ฮาคุริวและชินาโนะแตกต่างกันนะครับ คือจำนวนเครื่องบินในสล็อตนั่นเอง ฮาคุริวนะครับ ช่องแรกจะมี สาม ลำ ช่อง สอง จะมี สี่ ลำ และช่องสุดท้ายจะมี สอง ลำนะครับ ชินาโนะช่องแรกจะมี สอง ลำ ช่องที่ สอง จะมี สาม ลำ และช่องสุดท้ายจะมี สี่ ลำนะครับ ซึ่งเครื่องบินที่มันโหลดนานที่สุดที่นิยมใส่ให้กับชินาโนะและฮาคุริวก็คือเทนไลนะครับ โดยฮาคุริวอะเทนไลจะถูกใส่ในช่องที่ สอง ซึ่งมันมีทั้งหมด สี่ ลำ แต่ว่าชินาโนะเองก็ใส่เทนไลช่องที่ สอง แต่ว่ามันมีทั้งหมด สาม ลำนะครับ แล้วเนื่องจากว่าเทนไลอะมันเป็นเครื่องบินที่มันมีเวลาโหลดที่นานมาก เมื่อคูณด้วยจำนวนลำเข้าไปแล้วนะครับ หลังจากที่คำนวณเวลา reload แล้วฮาคุริวจะ reload ช้ากว่าชินาโนะนิดนึงนั่นเอง แต่ว่าค่า reload มันก็ไม่ได้ห่างกันมากนะ ก็คือสุดท้ายแล้วเวลาโหลดรวมมันจะใกล้เคียงกันมาก เราอาจจะไปใช้ trick แบบเดียวกันกับเรื่องแรกก็ได้ในการพลิกให้ฮาคุริวมันได้ปล่อย air strike ก่อนชินาโนะอะไรเงี้ย ทีนี้เรื่องต่อมานะครับ Ryuusei ปะทะจูแปดเจ็ดหรือว่า Saiun Kai ปะทะจูแปดเจ็ดนะครับ คือเมื่อปีที่แล้วอ่ะผมโดนถามมาเยอะมากเลย เรื่องที่ว่าไอ้เครื่องบินสองประเภทเนี่ยมันต่างกันยังไงนะ ในที่นี้นะครับผมจะไม่พูดถึงเทคที่มันเขียนในเกมนะ อย่างเช่น damage หรือเวลา reload นะ แต่ว่าผมจะพูดถึงส่วนที่มันไม่ได้มีเขียนไว้ในเกม แต่ว่าเราต้องได้จากการสังเกต ซึ่งสิ่งที่เครื่องบินสองประเภทเนี่ยมันต่างกันจริงๆอ่ะคือตอร์ปิโดนะครับ Ryuusei กับ Saiun Kai อ่ะจะเป็นตอร์ปิโดซากุระ ส่วนจูแปดเจ็ดอ่ะจะเป็นตอร์ปิโดไอรอนบัต ซึ่งตอร์ปิโดสองประเภทเนี่ยมันจะต่างกันตรงที่ระยะเริ่มวิ่งนั่นเอง โดยตัวตอร์ปิโดซากุระนะครับจะปล่อยจากแนวเส้นตรงนะครับ ในกรณีที่เครื่องบินมันบินอยู่ขอบบนจอหรือว่าขอบล่างจออ่ะ มันก็จะปล่อยออกมาจากแนวเส้นตรงที่มันไกลมาก ทำให้ระยะวิ่งมันค่อนข้างไกลนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นจูแปดเจ็ดอ่ะ มันจะปล่อยจากแนวโค้งนั่นเอง ไม่ว่าเครื่องบินคุณจะอยู่ขอบบนจอหรือขอบล่างจอ หลังจากที่ทิ้งตอร์ปิโดนะครับ ตอร์ปิโดทุกลูกมันจะมีระยะห่างจากตัวศัตรูที่เป็นเป้าหมายเท่ากันนั่นเอง ซึ่งทำให้จูแปดเจ็ดน่ะมันมีอัตราการยิงที่เข้าเป้าสูงกว่า Ryuusei หรือว่า Saiun Kai นั่นเองนะครับ ทีนี้เรื่องต่อมานะครับ เรื่องนี้ก็ไม่มีเขียนไว้ในเกมเหมือนกันนะฮะทำไมด่าน สิบสอง สิบสาม คนส่วนใหญ่ถึงได้ไม่แนะนำให้ใช้ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า จี นะครับ คือ บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า จี อ่ะ มันคือเครื่องบินทิ้งจรวด เอ พี นะครับ ซึ่งมันดีมากในการสู้กับศัตรูเกาะกลางนะ แต่ว่าทีเนี้ยผมไม่ได้มีปัญหากับเรื่องเกาะของศัตรูหรืออะไรหรอก แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่เขาไม่แนะนำก็เพราะว่าไม่ใช่เรื่องนั้นเหมือนกัน คือปัญหาจริงๆของเครื่องบิน บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า จี นะครับ ก็คือตัวเครื่องบินลำนี้นะครับไม่สามารถ intercept ได้นั่นเอง บางคนอาจจะสงสัยนะครับว่า intercept คืออะไรนะครับ การ intercept นะครับคือการที่เครื่องบิน fighter ของฝั่งเรานะครับบินไปสกัดกั้นเครื่องบินศัตรูนะครับ เดี๋ยวดูภาพช้าๆอีกทีนะ เนี่ยทันทีที่เครื่องบินศัตรูเข้ามาในจอนะครับ เครื่องบิน fighter ของฝั่งเราก็จะทำการบินสวนออกไปยิงเครื่องบินศัตรูนั่นเองนะครับ ซึ่งตัว บี เอฟ หนึ่งศูนย์เก้า นั้นไม่สามารถ intercept ได้นั่นเอง ถึงทำให้เป็นปัญหาในด่าน สิบสอง สิบสาม ที่ว่าฝั่งศัตรูมีเครื่องบินเยอะมากนั่นเองนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าจริงๆมันมีเรื่องอื่นน่าทำอยู่แต่ว่าผมคิดไม่ออกนะ ก็ทำไมบางคนถึงแนะนำเครื่องบินสองลำนี้ในด่าน สิบสอง สิบสาม นะครับ ตัวนี้มันจะคล้ายๆกับเรื่องที่แล้วนะครับ แค่มาตรงข้ามกัน คือเครื่องบินสองลำเนี่ยมันอยู่ในตำแหน่งของ torpedo bomber นะครับ แต่ว่ามันมีความสามารถในการ intercept ได้นั่นเอง มันจะบินสวนออกไปยิงเครื่องบินศัตรูเหมือนกับเครื่อง fighter เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเครื่องบินสองลำนี้ก็เลยเป็นเครื่องบินที่แนะนำในด่าน สิบสอง สิบสาม เพราะว่ามันช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็คลิปนี้ผมก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ จริงๆผมอยากจะทำอีกเรื่องด้วยก็คือเรื่องหลอดซ่อนตัวของ CV นะ แต่ว่าข้อมูลมันมีไม่พอ เพราะว่ามันไม่ได้มีคน Data Mine มาว่าไอตัวไอเนี่ย ตัวหลอดซ่อนตัวของ CV มันส่งผลกี่เปอร์เซ็นต์แบบเป๊ะๆแล้วก็ในวิกิเองก็ไม่มีคนเขียนไว้เหมือนกันนะ ผมก็เลยไม่ทำดีกว่า ก็เอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้ากันครับ สัปดาห์หน้าผมน่าจะทำเป็น คิว แอนด์ เอ ปกตินะ ไม่น่าทำเป็นตอนพิเศษแบบนี้นะ ใครมีคำถามอะไรอยากจะฝากก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ หรือเราคอมเมนต์ในโพสต์ผม Facebook วันเสาร์ หรือว่าจะเข้ามาบอกใน Discord ก็ได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ